ขอเรียนถามท่านอาจารย์ว่าการที่อาตมาได้กล่าวถึงเรื่องโคตมโคตรคือโคตรของพระศาสดาเหล่านี้ที่ความเป็นมามาจากตัววงคือวงในประเทศอินเดียที่นับถือกันนั่นเป็นส่วนมาก แต่มาก็ได้รับความเข้าใจหลายประการด้วยกันคืออาจารย์ได้กล่าวว่าโคตมโคตรนี้เป็นที่นับถือหรือถ้าจะแปลได้หลายอย่างว่าแปลว่าดอกทานตะวันก็ได้หรือว่าโคตมะแปลว่าผู้ประเสริฐก็ได้ แต่อาตมาก็ยังมีความสงสัยอยู่ว่าคำนี้อาจจะเป็นพุทธพจน์หรือว่าประยุกต์เข้ามาเกี่ยวเนื่องในสมัยนู้นว่าอาทิตโตวยุคันธรี อย่างนี้ก็มีหรือว่าอาทิตโต ปัปปชิตโตโคตโมจักยปุตโตก็ได้อันนี้มีความเห็นว่าอะไรขอให้อาจารย์ช่วยชี้แจงด้วย
ความเห็นตรงกับท่านครับเห็นตรงกับท่าน
ตรงเลยอาจารย์
ครับความมีความเห็นตรงกับท่านใจอย่างนั้นถูกแล้ว
เป็นพุทธพจน์ใช่ไหมอาจารย์
พุทธพจน์โดยตรงเลย
ขอเจริญพรเพียงเท่านี้จ้ะ
นี่พระชาสูตร
ใช่จ้ะ
พระชาสูตรเป็นเป็นพุทธพจน์
ใช่
ตรัสกับพระเจ้าพิมพิสารในปัพพชาสูตร
ใช่ถูก
นะครับ
เพียงเท่านี้
ครับ